ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณ แต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวัน และกลางคืน วันนี้จะพูดเรื่องดี ใครๆก็อยากได้ดี ถ้าจะได้ผัวสักคนก็ภาวนาขอให้ได้ผัวดี ถ้าจะได้เมียก็ภาวนาขอให้ได้เมียดีๆ ถ้าจะได้ลูกก็ขอให้ได้ลูกดีๆ ถ้าจะได้การได้งานตำแหน่งหน้าที่ก็ขอให้ได้การงานดีๆ ตำแหน่งดีๆ หน้าที่ดีๆ ถ้าจะได้รถยนต์สักคันหนึ่งก็ขอให้ได้รถดีๆ ไหนๆก็จะตายหนีความตายไปไม่พ้น ก็ขอให้ตายดีๆ ตายแล้วก็ขอให้ไปเกิดในที่ดีๆ ทุกคนอยากได้ดี แต่มีสักกี่คนที่ได้ดีสมอยาก คนที่อยากได้ดี อย่าหนีดี อย่าหลีกเลี่ยงความดี อย่าหลบดี ต้องพยายามเข้าหาความดีสัมผัสกับความดี ด้วยการเริ่มต้นที่ดีจะคิดอะไรก็ให้คิดแต่เรื่องดีๆ จะพูดอะไรก็พูดแต่เรื่องดีๆ จะทำอะไรก็เลือกทำแต่กรรมดีๆ ให้พร้อมด้วยทวารทั้งสามคือมโนทวารก็ดี วจีทวารก็ดี กายทวารก็ดี บางคนมโนทวารดี คือมีความคิดดี เจตนาดี ตั้งใจดี กายทวารก็ดี คือทำดี แต่เสียวจีทวาร ปากไม่ดีพูดเสีย ก็เลยเสียการเสียงานเสียผู้เสียคนป่นปี้ไปเลย เพราะฉะนั้นต้องให้ดีพร้อมทั้งสามทวาร ขึ้นชื่อว่าดีแล้วต้องบุก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ากตัญจะสุกตังไสโย ทำความดีเท่านั้น ประเสริฐกว่า ทำแต่ความดีจนได้ชื่อว่ามนุษย์ดีบุก เป็นมนุษย์ดีบุกก่อน แล้วดีบุกจะกลายเป็นทองคำในภายหลัง ขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วต้องถอย ดีบุกชั่วถอย แม้คนชั่วก็อย่า ไปใกล้ อย่าไปคบหาสมาคม กับคนชั่ว อย่าเอาคนชั่วมาเป็นมิตร เพราะคนชั่วย่อมแนะนำไปในทางฉิบหาย เช่นแนะนำให้ไปเล่นการพนันเป็นต้น เว้นคนชั่วแล้วต้องเว้นความชั่ว อย่าไปแตะต้องข้องเกี่ยว ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่ดี เมื่อทำดีเป็นนิจศีลแล้ว อะไรอะไรในชีวิตก็ดีหมด เพราะมีดีอยู่ในตัว ดีเป็นแม่เหล็กดูดเอาคนดีมาเป็นพวก ดีดูดเอาผัวดีเมียดีลูกดี การงานดีหน้าที่ดี ตำแหน่งดี จะได้อะไรอะไรก็ล้วนแต่โชคดี ได้แต่ของดีๆ จะแก่ก็แก่ดี จะเจ็บก็เจ็บดี จะตายก็ตายดี เวลาตายแล้วก็ไปสู่ที่ดีที่ชอบ มีที่พึ่งดี มีอยู่สมัยหนึ่งยุคหนึ่งรัฐบาลเป็นห่วงประชาชนกลัวว่า ประชาชนจะไม่ได้ของดี จึงมีคำขวัญ เตือนประชาชนว่าจงทำดีจงทำดีจงทำดี ก็เพราะว่าทำดีแล้วเราได้ดี และได้ดีหลายร้อยหลายพันเท่าเราจึงกล้าทำดี ขอให้ทุกท่าน ได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะ เป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ